สร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สิ่งที่กำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย วิธีการสร้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดจุด X เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เพื่อเขียนส่วนโค้งบนส่วนของ เอ็กซ์ วาย ขั้นตอนที่สอง กำหนดจุด Y เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีเท่าเดิมตามข้อหนึ่ง เขียนส่วนโค้งตัดส่วนบนของ เอ็กซ์ วาย กำหนดจุดตัดเป็น Z ขั้นตอนที่สาม ลากส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แซด และส่วนของเส้นตรง วาย แซด ดังนั้นจะได้ เอ็กซ์ วาย แซด เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า